ขอถ่ายหน่อยได้ไหมคะ ขอถ่าย BillyBabe หน่อยได้ไหม ได้ค่ะ มันอยู่ตรงไหนวะ นะคะขอถ่าย BillyBabe หน่อยนะ ไปตุลาอสงไขย BillyBabe อสงไขยใครอสงไขยหน่อยวันไหนตุลา
อสงไขยครับ คนนี้ชื่ออสงคนนี้ชื่อ
เล่นเป็นอะไรแล้วบทเป็นอะไร
แล้วบทเป็นแก้วตา
แก้วตา
มีแฟนชื่อคุณทนาย
แล้วเบฟมีแฟนชื่ออะไร
มีเพื่อนมีแต่เพื่อนสนิท สนิทขนาดไหน สนิทขนาดหอมแก้มไม่เขินกัน
เขินเพื่อนเหรอ
มากกว่า เข้าใจใช่ไหม ทำไมคนอื่นบอกว่าไม่ใช่
มากกว่ากับเท่ากับ ไปค่ะเข้ามาได้นะ
เขาบอกว่า บอกว่า เราเราพากันทำของใช้ แล้วของที่มันได้ใช้เนี่ยมันก็ราคาเท่ากัน แต่ว่ามันสามารถตกแต่งได้ เดี๋ยววันนี้เราของอย่างของแกอะเท่าที่ฉันฟังฟังอะของแกตกแต่งแล้วสามพันบาทสามกิ๊ก ของฉันก็ถูกกิ๊กเหมือนกัน
เท่าไหร่
แล้วใครจ่าย
แลกแลกของขวัญกันไง
เดี๋ยวเสร็จแล้วไปทำต่อ ไม่ครับหลายวัน
เป็นเดือน
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินที่พูดเลย
ไม่มีโชว์เลยทั้งนั้นเลย
พยักหน้าไปก่อน
เอาหลังก็ต่อไมค์เนี่ยแล้วก็วางไว้นี่
ยื่นกล้องต่อไมค์หน่อยค่ะ
เนี่ยเสียบเสียบไมค์ที่ตูด
ไม่ดูแลเขาหลังเวที
ไม่จริงไม่จริงไม่มีอยู่จริง
เหมือนพี่เบฟไปเช็คไฟป่ะ
ต้องค่ะ
ไปไง
มีเวลาซ้อมแค่สามชั่วโมง
แต่
พี่ลี่บอกว่าซ้อมตอนตีกลองสามค่ะ แต่เบฟซ้อมนำอยู่แล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่าหลังจากวันเกิดเบฟอะ ดูสภาพแล้วแฟนคลับและศิลปินไม่น่าจะไปไหว เออ อีเวนต์ต่อจากนี้ว่า
วันที่สี่เดินถึงโต๊ะเหมือนพี่บิลลี่ปะ ต้องหมดแก้วทุกโต๊ะนะ
ไปไหมเนี่ยคุณแม่
โอ้ยไม่เหลือ
ไปนะ
อีเวนต์
ไป
โอเค
ใต้ปักใต้ ดูแล้วศิลปินน่าจะได้ไปคนเดียวเพราะแฟนคลับไปไหนหมดออกแฟนคลับยังไม่ตื่น ซื้อมากี่ตัวแล้วซื้อมากี่ตัวแล้ว ไปด้วยนะ
ให้พิมพ์เก็บ
หมูย่าง หมูย่าง
คือตอนแรกอ่ะกะว่าตอนตอนวันเกิด ตอนวันเกิดเราอ่ะเราก็กะว่าวันต่อมาเราก็ได้แบบว่า อยู่ปาร์ตี้กับทุกคนจนจบใช่ไหมเพราะว่า ของเบฟก็น่าจะเฮ้ยสบายแล้วแค่แบบว่าอยู่ สบายเลยอีกวันไม่มีงาน อีเวนต์งาน
ก็รอประกาศเอา
พี่บิลลี่ เร่งเสียงนิดนึงได้ไหมคะ
เอา spoil เลย
เร่งเสียงได้ไหม
แม่ที่ไหนนะครับ
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ประกาศยาก
วันเกิดเบฟอะที่ไหน
เสียงเลยลูก
ยังเขายังไม่ประกาศ ใจเย็นๆทุกคน
ใจเย็นๆ
ไม่หลาย
เขาขอมา
ไม่ไปเถอะ
อยากรู้วันเดียวกันไหม
ใจเย็นๆทุกคนจบ ว่าเขาไม่ได้เลย
วีนแม่อย่างเดียวเลย
ว่าเพื่อนเขาไม่ได้เลย
นะ
เหนื่อยไหม
ปอย
ไม่เหนื่อยเลยเหรอ วันนี้งาน
คอนเสิร์ตปอย ชุดบอกเลยว่าแบบ
เธอทำได้
ไม่อยากไม่อยากคืนชุดเขาอ่ะ อยากเก็บไว้เองที่บ้าน คือคือเท่าที่ได้ดูแบบคร่าวๆที่แบบคุยกันมา พูดพูดไม่อยากพูด
คอนเซ็ปต์ทั้งหมดไม่ใช่ไอเดีย
อุ้ย
มีเสียงไม่มีเสียง
มันยิ่งกว่านั้นอีก
อะไรแก่ๆนะ
เสียงในหัว
สามขวบ
ไม่ไม่ได้
ใช่ วันนี้ไม่ไม่มา คือเขาคุยกันในงานฉ่ำแล้วไง มาตรงนี้เสียงไม่มีแล้ว
เห็นติดแกม
ออกอัลบั้มเมื่อไหร่อะ
ป๊อปปุ๊บป๊อปปุ๊บป๊อปเลย
ออกอัลบั้มเมื่อไหร่ ออกอัลบั้มเมื่อไหร่
ออกอัลบั้มเมื่อไหร่
ชุดมันบอก
ชุดคือใช่เลย ชุดคือใช่เลย
แล้วเนี่ย เหมือนกันเหรอ
อะไรนะได้เหมือนกัน ได้
ครับ
เอาปากมา
โอเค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 น่ารักมากโอเคเจอวันงานพี่โตนะโอเคถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวแอลแอล
ทีมงานแท็กซี่
ใช่เขาก็ซิปเหมือนจะมีงานถัดไปก็เลยไปขอฟังหน่อย ขอฟังด้วย
press conference
จะเดิน
ชอบความคุณไปขับลุมเข้าไปเพื่อจะฟังว่างานอะไรวะ
ปีที่แล้วทุกคนมาเราร้อนๆอ่ะ ใช่
ล่าสุดเป็นไงบ้าง ไปกินไปกินอะไรกันต่อ
เล่นเกมแพ้เกมอะไร
ที่ทุกคนเก่ง
อ๋อฟ้องฟ้อง เป็นไรอ่ะเดฟ เป็นไรลูก
อะไรเหรอ
ไปใส่เพลงกันนะ ตื่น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 
เออ
ใช่แล้วก็สลับกัน
โอเค
แล้วเป็นอะไร
เต้นด้วยเหรอ
สองสาม
ตายแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คนที่มีดวงแพ้เมีย
ไม่เขาแพ้ตลอดอยู่แล้วป่ะ
ดวงแพ้เมีย
ใครจะชนะได้
เบฟแรงมากแรงเกิน
ระวังเหยียบนะ เหยียบนะ
อ๋อคือตอนตอนไปแข่งนี่คือทุกคนไปทางเดียวกันหมดเลย
คนละทาง
ไปทางเดียวกันหมดเลย
ตามไปบ้าง
อ่า ขึ้นลงด้วยเหรอ
เก่งมาก พี่บิลลี่บ้างสิ
อ๋ออ๋อ
อะไรแบบนี้
เราเต้นเลย อะไรนะ ไม่รู้ไม่
ที่บอกว่าดีใจที่โดนเป็นที่เย็น
ไม่ถึงเลย เหนื่อยเหรอ ต้อง ต้องลดน้ำหนัก เดี๋ยวต้องลดน้ำหนักอีกประมาณห้าโล ไม่ไม่เราเราบอกเราก็จะต้อง แล้วก็เราต้องจับความ บอกว่าธรรมชาติ ก็คือเราไม่เคยไปมาเลยแล้วแบบเราขับเข้าเมืองไป มันเหมือนแบบอยู่ใน jungle เมืองเขามีต้นไม้เยอะมากเลย แล้วสนามที่แบบ สนามสวยมากน่าขุดมากแต่วิลลี่พัชนนท์ วิลลี่พัชนนท์ตีตีไม่อยู่แฟร์เวย์เลย ไปนู่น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  วงหายไปไหนไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่อยากไปอีก เขาชวนแล้วนะเขาบอกว่าเดี๋ยวครั้งหน้าจะไปพาไปสิงคโปร์ เขาดูแลดีมาก เขาชวนเอ๊ะ จะได้แบบ ทัวร์
บ้านนครสวรรค์
แฟนคลับมาเลน่ารักมาก แฟนคลับมาเลเขาน่ารักแบบ nice มากเลยอ่ะ เขาอยู่เขาอยู่ตรงนั้นแล้วเขาแบบเชียร์แล้วเขา ไม่แค่เชียร์เรานะเขาเชียร์ทุกคน
สูงมาก
ไป World Tour ด้วยกันไหม ไป World Tour ไปตีกอล์ฟ World Tour ด้วยกันไหม
อะไรเนี่ยลูกกอล์ฟอย่างเดียวได้ไหม ไม่ตีอ่ะวิ่งเก็บมีไหม
คะแนนเหรอครับอ๋อมันเก้าสิบสี่แม่ โบกี้เยอะมากมีสามพาย จะอยู่ที่ปั้น
เขาเล่นเหมือนเซตเลยอะ
ถ้าสมมติจับไปนะ
ชอบเนี้ยเพราะว่าพี่บิลลี่
แปลว่าอะไรอ่ะ
เอาแบบ
มีแบบวิ่งเก็บลูกไก่อย่างเดียวไหม
เขาบอกว่าต้อง
กับโค้ชตามกับโค้ชตาม วิ่งเก็บเหรอเหนื่อยนะเพราะพี่พัชนนท์ตีไม่เคยอยู่แฟร์เวย์เลย ตีเข้าป่าตีโฟตีโฟตีโฟ
อาจจะยังนะ
พยายามเนาะ
พยายามให้หน่อย
ใกล้เดี๋ยวโดนหอมแก้ม
ฮะ อะไรนะ
เอาเจไม่รอกันเลย
รอฟังอัปเดตนะ
บอกไวๆหน่อยได้ไหม
งานวันเกิดของผม
นี่รู้มีงานอีกแล้ว แต่เงินอีกแล้ว
แล้ว วันนั้นกะว่าจะแบบว่าจะ
เราฉีดน้ำหอมอยู่แล้ว
เช้าเลยแบบว่า บินมาต่อ ปัด ปัดรูป
มีแต่ภาพพี่ที่อาปากตอนนี้
ไอจีขอโทษนะ
ไปแล้วนะ
พี่เตะไปแล้วหนึ่งดอก
เปลี่ยนท่าได้นะ
แล้วเราคนเดียวเหรอ
จบยังอ่ะ แต่เราโพสต์จบ เขาจำไว้แค่นี้
ไม่รอถ่ายรูปอยู่
คนยืนไหม
วิดีโอวิดีโอ
ทำอะไรล่ะทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับเจอกัน
ระวังนะล้มเลย
เดี๋ยว